กลับมาที่สำนักวิมารอสูรแล้วนะครับ วันพรุ่งนี้รับศิษย์วันนี้ก็เริ่มสักยันต์นะครับใครที่จะมาสักยันต์วันนี้ก็มาได้เลยนะครับอันนี้คือความคืบหน้าของการสร้างพญานาคนะครับมาได้ช่างเจ นะสวยครับ ดู เขาเรียกคีบเนาะคีบหลังครับคีบหลังดูคีบหลังนะครับความสวยงามนะครับ อลังการใหญ่ครับอันนี้ไม่เหมือนใครนะครับพอดูแล้วนะเดี๋ยวดูด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีตางูอีกนะครับเรามาดูช่างเจบ้านด้านหน้าแล้วกันนะครับอันนี้ ด้านหน้ากำลังปั้นหน้าอยู่นะครับด้านหน้า ลายไทยอะไรต่างๆนะครับสวยสดงดงามดูได้นะครับ รอเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะครับ มาก็มาดูงานต่อนะครับมาดูงานต่อเลย ช่างเจเชียงรายครับจ้างได้ครับปั้นได้ทั่วประเทศครับ ยกเว้นยุโรปไกล อันนี้นะ ข้างหลังก็กำลังทำที่กันอยู่นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดแต่งลายไทยอะไรต่างๆก็จะสวยมากเลยนะครับด้านหน้า อันนี้กำลังปั้นอยู่ รอวัน อาบน้ำมนต์ประจำปีนะครับได้บวงสรวงนะครับได้บวงสรวงแน่นอน 1,000,000% นะครับดูการปั้นดูลายต่างๆนะครับช่างเจเชียงรายนะครับจ้างได้เลยงานนี้ก็คีบ ก็ใหญ่ครับ คีบที่เปลี่ยน2-3 เที่ยวครับจนไม่ได้คีบตรงนี้นะครับเอาแบบอลังการเลย เล็กไล่ใหญ่ๆทำครับ คีบครับก็ดูข้างใน ก็จะมีบานออกมาอีกนะครับคีบใช่ไหม แบะข้างอีกนะครับคีบด้านข้างอันนี้สันตรงครับจะมีสะอาดข้างครับสองข้างนะครับแต่ดูคีบแล้วมันไม่เหมือนใครแน่นอนครับ ทำแบบ ให้ดีทำให้ดีไปเลยนะครับอันนี้ ตอนนี้ก็เปลี่ยนช่างแล้วนะครับอันนี้เป็นช่างเจนะครับช่างเจมาจากเชียงราย ศิลปะทางเหนือครับเอาง่ายๆว่าเป็นช่างทางเหนือศิลปะก็ผสมผสานนะครับ แล้วผสมผสานไปนะครับอันนี้ก็บางทำสวยงามเดี๋ยวรอเสร็จแล้วคงจะสวยมากนะครับวันพรุ่งนี้เราลูกศิษย์นะครับมาได้เลยนะเมื่อคืนก็ถึงราชบุรีประมาณตี 3นะครับตี 3กว่าๆไปนั่งแวะกินเหล้าอยู่ปากช่องอีกนะครับ แล้วก็มานี่ต่อนะมันมีไข่มดแดงอยู่นะกินได้นะไข่มดแดงกับไอ้ ต้มอึ่งอ่ะ นะโอเคนะครับนะเดี๋ยวผมตัดเองก็ได้
100
ดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็ ดูอันนี้ นะครับใบหน้านะครับใบหน้านะ หรือทำไมครับผม อันนี้ครับได้แค่หัวอยู่นี้นะครับของเก่าคือหัวเนี่ยนะครับอันนี้คือของเก่านะครับหักไปแล้ว ก็เลยรื้อแล้วทำใหม่นะครับที่ดูสวยสดงดงามกว่าเดิมนะครับอลังการกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเยอะเยอะเลย ถ้าดูแล้วนะครับอันนี้ ก็ตอนนี้ไล่เก็บด้านหน้าอยู่นะครับกำลังแต่งหน้าให้สวยแล้วก็จะได้ใส่ดวงตานะครับ ดวงตามีแววตามีอะไรเหมือนดวงตางูนะครับ อันนี้ก็ ไล่นะครับใหญ่ครับใหญ่ครับพญานาคที่ผมทำ นะ อันนี้ คีบหลังนะครับอันนี้คือคีบหลัง คีบหลังที่ดูสวยสดงดงามนะครับ คลิปหลังจะมีเป็น3แฉกนะครับเดี๋ยวรอเสร็จแล้วนะครับผมจะให้ดูแล้วกันนะครับผมเน้นแบบคล้ายๆงู จริงๆนะครับอันนี้ก็มีสักครับมีสักวันนี้ มาถึงแล้วครับมาถึง นะใครจะมาสักก็มาได้นะครับอันนี้ รออยู่แล้วนะครับ เมื่อคืนแดกขี้อะไรอ้วกครับแดกเยอะเกินครับเอ้ยต้มอึ่งกินได้นะบอกเขาเลยอึ่งกับไข่มดแดง นะครับเมื่อคืนนี้อร่อยมากครับแดกจนในใหม่อ้วกเลยครับเมื่อคืนอ้วกหมดเลยครับขอบคุณปากช่องแล้วกันนะครับ นะซัดไปนะถ้ามีเวลาว่างนะครับคราวหน้าขอเป็นซอยจูแล้วคันแทนนาแล้วกันนะครับ นะอันนี้ก็รออยู่ครับรออยู่ใครจะมาวันนี้เข้ามาได้เลยนะครับมีอาจารย์ศักดิ์นั่งรออยู่นะครับเต็มแม็กครับผมตี 3ขับมาถึงก็ ไม่เพลียครับดูแมนยูครับไอสัตว์ครับตอนแรกนึกว่าแมนยูจะชนะแล้วครับนะตอนแรกคิดว่าแมนยูจะชนะครับเมื่อคืนนี้ ประมาณเกือบ10 นาทีสุดท้ายนะครับผมปิดดูเลยครับเขานำ 3-2นะครับตื่นมาไอสัตว์ 4-3ครับเย็ดเป็ดครับนะผีหลอกครับเมื่อคืนใครได้ดูไหมครับกลับมาตี 3ดูแมนยูครึ่งหลังพอดีเว้ยตอนแรกเอ๊ะครึ่งหลังมาแมนยูเล่นดีนะ มาได้ประตูขึ้นนำนะครับผมนะที่ว่าไอ้เดเลียงนะครับเปิดให้กานาโซ่ครับมงครับไอ้เหี้ยกูก็ปิดนอนเลยครับตื่นมางงครับ2 เม็ดรวดทดเวลา7ครับเรียบร้อยครับผีหลอกไปแล้วนะครับแล้วก็มาได้เลยครับวันนี้ใครจะมาผมอยู่ครับผมอยู่วันศุกร์และวันเสาร์สักยันต์นะครับมาได้เลยนะครับมาได้เลยลายสักเรานะครับลายสักก่อนแล้วกันนะครับลายสักอันนี้ สวยงามทุกลายครับสวยงามทุกลายนะครับอันนี้นะครับก็มีราคาอยู่นะครับเริ่มนะครับอันนี้ลายสักนะครับ ลายสักยันต์นะครับหัวใจพระศิวลีนะครับ อันนี้นะครับยันประจำนะครับนี่กระบัวมหาเสน่ห์นะครับใครอยากมีเสน่ห์ก็มาสักได้นะครับอันนี้ ดูเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็สี่แถวนะครับสี่แถว อันนี้ก็ยันคูนะครับยัน แล้วก็มา สามแถวนะครับแล้วก็บัวเศรษฐีนะครับมากันได้เลยนะครับมาสักกันได้เยอะนะครับ สุบรรณสุวรรณนะครับสุบรรณสุวรรณ บัวเลขทรัพย์นะครับอันนี้อินทรสุวรรณนะครับอันนี้ก็ยันยอดฮิตเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ดวงตาพญายมนะครับอันนี้ นะดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เบญจทรัพย์นะครับเบญจทรัพย์จะถ่ายรูปส่งให้คนลาวนิดนึงครับพอดีเขาขอดูนะว่าเบญจทรัพย์เด่นทางด้านอะไรนะครับผมก็ที่สักไปแล้วนะผมก็ลืมถ่ายตลอดนะไม่ค่อยได้เข้านะครับเดี๋ยวถ่ายนิดนึง นะพอดีนักธุรกิจก็มาสักยันไว้นะครับให้ผมถ่ายไว้เดี๋ยวก่อน วันนี้มาได้ครับวันนี้มาได้เลยครับมาสักได้เลยนะครับวันนี้ก็ บ่วงนากบาทนะครับผมนะอันนี้ อ๋ออันนี้รูปใหญ่อ๋อดูอันนี้รูปใหญ่นะครับอันนี้พญานาคเลยนะครับอันนี้ก็ ทำรูปใหญ่ให้ดูนะครับอันนี้ก็ สีเขียวครับเขาชอบสีเขียวแต่สีไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับอ๋อ รูปใหญ่ต่างๆนะครับเรารูปเล็กๆก่อนไม่เป็นไรรูปเล็กๆได้นะอันนี้ ดู รอยสักมาดูที่สำนักได้นะครับอันนี้ก็เป็นคาถาวุธนะครับคาถาวุธ นี่ก็สามเสียนนะครับสามเสียน มีคนสักไปคนสองคนแหละนะครับอันนี้สามคน ก็มากันได้ครับวันนี้อยู่สำนักครับวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ